รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
ตั้งแต่เราเปลี่ยนเวลามาเป็นบ่ายสองโมงตรงนี่เรายังไม่เคยถอดหน้ากากเลยนะครับ
<laughs> เรายังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา แต่ว่าเราต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาไง เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน
อืม
เพราะว่าโควิดยังอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะครับ เอาไว้รอวันที่โควิดหายไป เราจะมาจ๊ะเอ๋คุณผู้ชมแบบหน้าสดกัน <laughs> คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะไปปักหมุดเที่ยวกับจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพครับ จุดเช็คอินนี่บอกเลยมีเยอะมาก
ค่ะ
ที่เที่ยวที่กินที่นอนน่าสนใจหลายที่ แล้วก็ยังถือว่าเป็นเมืองแห่งคาวบอยอีกด้วย เรากำลังพูดถึงจังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ
อืม
ไปปักหมุดเที่ยวกันที่แรกกันก่อนเลยนะครับ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์หรือถ้ำเขาน้ำพุอยู่ในอำเภอแก่งคอย เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา มีความเป็นธรรมชาติ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่น ซึ่งวัดนี้เป็นวัดปฏิบัติธรรมสายวิปัสสนา โดดเด่นด้วยศาลาธรรมเจดีย์ทรงลังกาสีขาวขนาดใหญ่ เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะครับกำลังบูรณะอยู่ครับ และก็ยังมีพระอุโบสถที่เป็นสถาปัตยกรรมสุดวิจิตรงดงาม ตรงจุดนี้ไม่สามารถเข้าไปได้แต่ถ่ายรูปด้านนอกได้ครับ
อืม
และด้านข้างก็ยังมีพระใหญ่ที่ชื่อพระพุทธเมตตาธรรมที่นักท่องเที่ยวมากราบไหว้สักการะและก็ขอพรกันได้ครับ
และการไปชมถ้ำพระโพธิสัตว์จะต้องเดินขึ้นบันได สามร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น แต่ทางเดินค่ะไม่ลำบาก มีราวบันไดให้จับตลอดทาง แล้วก็ยังมีบริเวณที่นั่งไว้ให้นั่งพักชมวิวกันด้วย เดินขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก่อนจะถึงถ้ำพระโพธิสัตว์จะเจอกับถ้ำเลียงผาก่อน ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เขาขึ้นมาปฏิบัติธรรมกัน นักท่องเที่ยวก็สามารถมากราบไหว้พระพุทธรูป แล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิมกันได้ หลังจากนั้นเดินขึ้นไปอีกนิด ก็จะพบกับป้ายที่บอกว่าไปถ้ำธรรมทัศน์ซึ่งจะต้องมีผู้ชำนาญทางพาไปเท่านั้น
อืม
และเมื่อขึ้นบันไดไปอีกหน่อยก็จะเจอกับถ้ำพระโพธิสัตว์จุดหมายปลายทางของเรา ซึ่งด้านในถ้ำจะมีการจัดวางแสงไฟตามมุมต่างๆเอาไว้อย่างสวยงามแบบนี้
อื้อหื อ
ภายในถ้ำคุณผู้ชมอากาศจะเย็นสบาย มีโถงถ้ำอยู่หลายห้อง ซึ่งจะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรหรือจะมานั่งสมาธิอยู่ในนี้ก็ได้
ฟีลลิ่งเหมือนแบบ สีทองคำเนาะ
เห็นแล้วแบบสงบใจมาก
จริงจริงจริงนะครับ ภายในถ้ำนะครับก็จะมีแผ่นศิลาจารึกที่แกะสลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกด้วย และหนึ่งในไฮไลท์ที่สวยงามภายในถ้ำก็คือหินงอกหินย้อยนี่แหละครับ
ค่ะ
เมื่อแสงไฟไปกระทบ เกิดเป็นแสงระยิบระยับตระการตาอย่างมาก
โอ้โฮ
ห้ามเอามือไปจับหรือไปขีดเขียนอะไรภายในถ้ำเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะอาจจะทำให้ความงามทางธรรมชาติถูกทำลายไป ภายในถ้ำยังมีจุดไฮไลท์อีกก็คือ ภาพสลักนูนต่ำเป็นศิลปกรรมสมัยทวารวดี
อืม
พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มีการสันนิษฐานครับว่าจำหลักนี้เป็นภาพตอนเหล่าเทพได้เฝ้าทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดสรรพสัตว์ในโลกครับ คุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระกันที่ถ้ำพระโพธิสัตว์ หรือถ้ำเขาน้ำพุอำเภอแก่งคอยครับ
ไปปักหมุดเที่ยวกันต่อกับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสระบุรี
อืม
ซึ่งที่นี่นะคะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยไปเที่ยวมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เราเนี่ยจะพาไปเที่ยวอัปเดตกัน รวมถึงแนะนำคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวเหมาะกับลูก ๆ ไปกันที่นี่เลยค่ะ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กหรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อยู่ในอำเภอมวกเหล็กที่นี่นะคะ
อืม
เป็นฟาร์มโคนมแห่งแรกของประเทศไทย เปิดมายาวนานกว่า หกสิบ ปี
โอ้โห
มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ฟาร์มแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าเพื่อเป็นอาหารให้กับวัวด้วย โดยปัจจุบันที่นี่นะคะจะมีวัวอยู่ประมาณ ห้าร้อย ตัว
โอ้โห
แต่วัวที่เขาเอามารีดนมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตัว แล้วก็เฉลี่ยนะคะได้นมประมาณ หนึ่ง ตัน ซึ่งที่นี่นะคะจะไม่ได้รีดนมวัวเยอะมาก เพราะว่าปัจจุบันน่ะเขาได้เปิดรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกร ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตันต่อวัน เพื่อให้ชาวบ้านเกษตรกรเลี้ยงโคนมเนี่ยได้มีรายได้นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมครับและการมาเที่ยวที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กจะมีอยู่ สี่ โปรแกรมด้วยกัน ซึ่งโปรแกรมที่นำเสนอวันนี้ก็คือท่องเที่ยวชมฟาร์ม เมื่อมาถึงจะต้องมาซื้อตั๋วตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็จะได้นมมาคนละหนึ่งกล่องแน่
น่ารักตรงเนี้ยชอบ
เติมพลังก่อนไงคุณโบ หลังจากได้นมมาแล้วนะครับ ก็จะพาไปขึ้นรถรางซาฟารีแบบนี้ รอบหนึ่งนั่งได้ไม่เกิน แปดสิบ คน รอบละประมาณ
โอ้โฮ
หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง มีทั้งหมดวันละ หก รอบ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นี่แหละ คอยนำชมให้ข้อมูลตลอดทางเลย
อาเป็นเหมือนไกด์
จุดแรกจะจะพาไปเรียนรู้ก็คือการสาธิตการทำปุ๋ยนม ซึ่งเขาใช้น้ำนมที่มีคุณภาพต่ำไม่ผ่าน คิว ซี ก็เลยเอานำมาคิดค้นทำปุ๋ยนมอินทรีย์ เมื่อนำมาใส่พืชผลทางการเกษตร จะช่วยเร่งดอกให้ออกนอกฤดูกาลได้ครับ โดยเฉพาะหากนำมารดพืชผักผลไม้ จะช่วยเพิ่มความกรอบได้เป็นอย่างดี
อืม นี่เป็นความรู้ใหม่นะไม่เคยได้ยินเลยใช่
เขาจะแข็งแรงไงคุณโบเขาจะแข็งแรง ซึ่งเป็นทฤษฎีแนวคิดจากในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ
ใครก็ตามที่อยากจะซื้อปุ๋ยนม หรือมูลไส้เดือน หรือสมุนไพรไล่แมลง ที่นี่ก็มีขายด้วย ส่วนกล่องนมที่บรรจุนมคุณภาพต่ำจะนำไปรีไซเคิลเพื่อทำเป็นป้อมรปภ.
ชอบที่นี่จังเลยอ่ะ
นี่คือป้อมกล่องนมนะครับ
ใช่ดูมีประโยชน์ไปซะทุกอย่างเลย
จริงๆจริงๆ
และในช่วงระหว่างทางไปฐานต่อไปนะคะ ก็จะต้องผ่านอุโมงค์ต้นประดู่แดง เป็นสัญลักษณ์ของฟาร์มค่ะ ซึ่งในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ต้นประดู่แดงเนี่ยจะผลัดใบเป็นสีแดงทั้งหมดเลย
อืม
จะถ่ายรูปสวยมากๆ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะพาไปชมอาคารรีดนมแห่งแรกของที่นี่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้งานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาใช้เครื่องรีดนมแล้ว ซึ่งทำให้ประหยัดเวลามากกว่า แล้วก็ได้น้ำนมมากกว่าที่จะใช้มือรีด
อืม อืม
ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองรีดนมวัวด้วยมือของตัวเอง โดยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยอธิบายแล้วก็สอน ซึ่งเคล็ดลับ
โอ้โหมืออาชีพมากเลยอะ
ง่ายๆเลย อย่าเดินเข้าไปข้างหลังวัวนะคะ เหมือนกันเลยเหมือนกับช้างเลยเวลาเข้าหาสัตว์เนี่ยอย่าเดินไปข้างหลังเขา เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีใครไปทำร้ายหรือเปล่า
อืมอืม ไม่ปลอดภัย
ใช่เขาอาจจะป้องกันตัวเองโดยการที่เตะออกมาก็จะเป็นอันตรายกับเรา ดังนั้นนะคะจำไว้ให้ดีค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าจะเข้าหาวัวเนี่ยให้เข้าทางด้านข้างเท่านั้น น้ำนมดิบที่นี่นะคะ ที่รีดได้แล้วเนี่ยยังทานไม่ได้นะ ต้องไปผ่านความร้อนก่อน ส่วนวัวที่นี่นะคะ
อืม
เป็นสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟริเชียนที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งสามารถทนต่ออากาศร้อนในบ้านเราได้ และให้ปริมาณน้ำนมเยอะด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืมจุดต่อไปคือกิจกรรมป้อนนมลูกวัวนี่
อ่าน่ารัก
โดยจุดนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะครับได้ทั้งถ่ายรูปได้ทั้งสนุกสนานกับลูกวัวด้วยครับและกิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะเพราะว่ายังมีการโชว์คาวบอยและก็แสดงขี่ม้าอีกด้วยที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการโชว์ควงปืนสไตล์คาวบอยของแท้มีเด็กๆรุ่นใหม่มาโชว์แสดงด้วยนะครับและก็ยังมีการควงบ่วงบาศที่ใช้ในการคล้องจับวัวที่อยู่ในฝูงด้วยและนอกจากนี้ก็ยังมีการขี่ม้าโชว์ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถขี่ม้าถ่ายรูปเพื่อเป็นรายได้และก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคาวบอยนั่นเองครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านก็สามารถแวะช็อปผลิตภัณฑ์สินค้าของทางฟาร์มกันได้เลย กิจกรรมแน่นแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาที่เที่ยวที่ทำกิจกรรมร่วมกับคุณลูกๆได้ ดิฉันแนะนำค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กรับรองค่ะ สุขสนุกกันทั้งครอบครัว
ช่วงหน้าตระเวนกินร้าน Bluekoff Factory สวรรค์ของคอกาแฟกับผลิตภัณฑ์และโรงคั่วกาแฟของทางร้านจัดเต็มเมนูอาหารหลากรสชาติเค้กของหวานน่าทานไม่แพ้กันครับ
และเช็คอินที่นอนณดลสตรีมไซด์ไทยวิลล่า ที่พักติดลำธารบรรยากาศไทยๆ ตกแต่งด้วยของเก่าจากทั่วอาเซียน พร้อมห้องพักแสนสบายสบาย ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยชินะเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อกันที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับ วันนี้เรายังคงนำเสนอข่าวสารการท่องเที่ยวกันอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ช่วงนี้ตระเวนกินจะพาไปเอาใจคอกาแฟ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Bluekoff Factory and Eatery นะครับ อยู่ในอำเภอพระพุทธบาท เป็นร้านที่อยู่ติดกับริมถนนใหญ่เลย บรรยากาศร้านตกแต่งโทนสีขาว
อืม
มีกระจกอยู่รอบร้านทำให้รู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็กว้างขวาง แถมเลือกนั่งได้ด้วยนะ ว่าจะเป็นโซนแอร์หรือว่าจะชิลๆนอกร้าน outdoor ได้หมดเลย ความน่าสนใจของที่นี่ก็คือด้านหลัง จะมีแปลงผักต่างๆ
อืม
เป็นผักตามฤดูกาลที่เจ้าของต้องการปลูกผักปลอดสารพิษไว้ทานเองครับ
ค่ะ
แต่พอยิ่งปลูกยิ่งเยอะ จึงนำออกมาขายเห็นไหมพอเพียงอีกแล้ว
ถูกต้อง
พอมีเหลือก็ออกมาแบ่งปัน
เริ่มต้นที่ตัวเรา
เป็นรายได้อีกนะครับ ความตั้งใจนี้อยากให้ลูกค้าได้ทานผักที่ดี สดสะอาดปลอดสารพิษ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าบริเวณแปลงผักเราไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ๆได้นะครับ แต่ถ่ายรูปด้านนอกได้ ยิ่งได้เกิดมาเที่ยวช่วงหลังเดือนเมษายน หรือว่าช่วงฤดูหนาวก็ตาม โอ้ผักนะ จะขึ้นเต็มแปลงเลย เขียวขจีเลย
ดี
อืม และที่นี่ก็ยังมีจุดขายผักสด ผลไม้ ผลผลิตตามฤดูกาลจากในแปลงเกษตรของทางร้านด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มาดูที่โซนกาแฟกันบ้าง
อืม
ทางร้านเขามีโรงงานคั่วกาแฟ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์กาแฟขายด้วย ชื่อว่า Bluekoff สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นคอกาแฟตัวจริงนะ อาจจะรู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้ว ซึ่งเมนูกาแฟในร้านนะคะ บอกได้เลยว่าเลิศมากที่สุด
โอ้โห
อย่างเมนูที่แนะนำนะคะ เมนูแรกเลยนั่นก็คือ Coconut Coffee
เอ้ยนะ
เป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ เมนูต่อไปก็คือยูสุ Black Coffee ก็เป็นกาแฟส้มยูสุ
อันนี้กำลังฮิตเลยนะ
ใช่ เป็นสองเมนูที่ทางร้านแนะนำนะคะ
อืม
ว่ามาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องสั่งยังไงก็ต้องลอง และสำหรับคนที่ไม่เคยทานกาแฟหรือว่าไม่ชอบกาแฟรสเข้ม ขม ลองทานได้ค่ะ แล้วคุณจะเปลี่ยนทัศนคติกับกาแฟไปเลย ที่นี่นะคะยังมีชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวโซดา ความเปรี้ยวจากมะนาวแท้ๆ หอมชาเขียวทานแล้วจะรู้สึกสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆในบ้านเราค่ะ
เฮ้ย ไม่เคยเลยนะ เอาชาเขียวมา mix กับมะนาวโซดาเนี่ย
ต้องลองชิมนะ แล้วเขาใช้มะนาวแท้ๆ
โอ้ดีมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีเมนูน้ำผลไม้แยกกากด้วยค่ะ ทานแล้วอร่อยชื่นใจมีประโยชน์ มาดูในส่วนของเมนูอาหารกันบ้างค่ะ เสิร์ฟจานแรกก่อนเลยเป็นสเต็กแซลมอนชีส แซลมอนชิ้นใหญ่ๆ grill มาแบบหนังกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำ จัดเต็มด้วยผักสลัดจากในฟาร์ม
อื้อหือ
ที่สดสะอาดแล้วก็กรอบอร่อย เมนูต่อไปสปาเกตตี้ต้มยำทะเลแห้ง เป็นเมนูฟิวชั่น เส้นจะเหนียวนุ่ม แน่นด้วยเครื่องต้มยำสมุนไพร
อืม
รสชาติจะเผ็ดไม่มาก เด็กโตก็สามารถทานได้ แล้วก็ยังมีมักกะโรนี white sauce อบชีสด้วย ซึ่งทางร้านบอกว่าเมนูนี้ห้ามพลาดเลย เพราะว่าตัวเส้นนี่นะคะ จะเหนียวแล้วก็นุ่ม หอมชีสที่ทางร้านเขาเลือกใช้ชีสชั้นดีเลย
นอกจากเมนูอาหารจานหลักที่เราได้ร่ายมนต์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ยังมีเมนูทานเล่นอีกนั่นก็คือยำมินิทูน่าค็อกเทล
น่ารัก
เมนูนี้ทีมข่าวเรา love มากไม่น่าเชื่อนะ
<laughs> ทำไมแซ่บๆเขา
ปกติทีมข่าวเรานะ ต้องหนักนะ
อันนี้ก็แซ่บนะเบาๆท้อง
จะมามินิมินิอย่างนี้ไม่ได้ แต่โดนมินินี้เข้าไปนี่บอก love เลย เพราะว่ามันครบทุกรสชาติจริงๆ
love เลย
ผักสดกรอบอร่อย อีกเมนูยอดนิยมปอเปี๊ยะแฮมชีสครับ
ว้า
อันเนี้ยจิ้มกับซอสสูตรของทางร้าน
ว
กรอบนอกหอมแฮม หนึบชีสด้านในลงตัวสุดๆครับ ส่วนของหวานจะเป็นชีสพายมายงชิด
โอ้ย
แล้วก็เอแคลร์
อืมหือ
แป้งนุ่มบาง กัดแล้วยังไง วานิลาทะลัก
ฟินไงฟิน
ชีสผลไม้รวมหน้าตาน่าทาน ยั่วใจมากๆ เอาเป็นว่าใครที่มี plan ไปเที่ยวสระบุรีนะครับ แวะไปนั่งชิลนั่งชิมกันได้เลยกับร้านนี้ Bluekoff Factory and Eatery นั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะดิฉันเชื่อว่านะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คน คงอยากจะเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนบรรยากาศหลบโควิด สิบเก้า ไปพักผ่อน เช็คอินที่นอนนะคะ เราจะพาไปนอนกันที่ณดลสตรีมไซด์ไทยวิลล่าค่ะ อยู่ในอำเภอมวกเหล็ก
อืม
เป็นที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
โอ้โห
อากาศดี แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการสร้างที่เกิดจากความปรารถนาที่อยากจะอนุรักษ์ศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทยค่ะ ตัวที่พักนะคะจะติดกับลำธารซึ่งเป็นสายน้ำเส้นที่ไหลไปยังน้ำตกเจ็ดสาวน้อยรู้จักไหมน้ำตกเจ็ดสาวน้อยดังนะเออ
อื้อหือรู้จักสิ
ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถที่จะเดินลงไปเล่นน้ำแช่น้ำถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยล่ะค่ะ
มาดูที่ตัวรีสอร์ทกันสักหน่อยครับ เป็นอาคารบ้านเรือนไทยไม้สักโบราณ ของตกแต่งในรีสอร์ทจะเป็นวัตถุโบราณของไทยและของชนชาติตะวันออก ซึ่งสื่อถึงการเชื่อมโยงมรดกความงดงามอันล้ำค่า เข้ากับการบริการที่แสนอบอุ่นครับ ใครที่มองหาการพักผ่อนที่หรูหราแหวกแนว แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่นี่เหมาะมากๆ ห้องพักจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม โซน
ค่ะ
มีโซน Oriental Wing ครับ
อืม
มีโซนสยามวิง
ค่ะ
และพักบนอาคารที่ออกแบบคล้ายๆกับทาวน์โฮมมี สอง ห้องนอนในห้องเดียว และโซนเดอะวิลล่าจะมีทั้งหมด สาม หลังครับ หลังที่เราจะพามาชมชื่อว่า Honeymoon Villa สลินตา เป็นวิลล่าขนาดหนึ่งห้องนอนหรูหรา
Yes
คลาสสิกแบบไทยโบราณ
ค่ะ
ออกแบบพื้นเล่นระดับต่างกัน เพื่อประโยชน์การใช้สอย มีมุมนั่งเล่นดูทีวี มุมจิบกาแฟอ่านหนังสือ สามารถรองรับผู้เข้าพักได้สูงสุดถึง สี่ ท่าน และยังมีระเบียง มองออกไปเห็นวิวของธารน้ำตกได้อย่างชัดเจน ส่วนห้องพักบนอาคาร โซน Oriental Wing และสยาม Wing จะมีทั้งหมด สามสิบสาม ห้อง เป็นห้องดีลักซ์ และก็ห้องสวีทขนาดใหญ่
ค่ะ
เตียงนอนก็ใหญ่ นุ่ม
อยากโดด
สบาย ตกแต่งผสมผสานศิลปะของหลายๆชาติตะวันออก ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำในห้อง แช่พักผ่อนได้สบายๆ มีระเบียงสำหรับจิบเครื่องดื่มยามเย็น มองเห็นวิวทิวทัศน์ของณดลวิลล่าได้อย่างชัดเจนอีกด้วยครับคุณโบครับ
อาหารเช้าที่นี่นะคะ จัดเซตมาให้เลือกถึง สี่ เมนู
อืม
มีข้าวผัดโบราณ ข้าวต้มหมู แล้วก็มี American breakfast ราดหน้าเส้นกรอบ ทั้งหมดนะคะ เสิร์ฟมาคู่กับขนมปัง แล้วก็นม ชาหรือว่ากาแฟ แล้วที่นี่นะคะก็ยังมีบริการอื่นๆอีกหลายจุดเลย อย่างเช่นสระว่ายน้ำที่มีถึง สองสระจะเป็นสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กค่ะ แล้วก็มียิมด้วยสำหรับผู้เข้าพักนะคะ ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกาย รวมถึงยังมีบริการสปานวดไทยผ่อนคลายให้กับผู้เข้าพักด้วย แล้วก็มีห้องจัดสัมมนาที่รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน คุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่พักที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ แล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเติมเต็มวันพักผ่อนของคุณให้เป็นวันที่พิเศษแล้วก็สมบูรณ์ ดิฉันแนะนำเลยค่ะ ณดลสตรีมไซด์ไทยวิลล่า
แต่คุณผู้ชมครับก่อนหมดเวลาในช่วงนี้ผมกระซิบหน่อยหนึ่งนะครับ หากคุณผู้ชมจองผ่านกับหน้า front ของรีสอร์ทเขามีราคาโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ รีบไปจองเลยนะครับ เราไปอัปเดตข่าวสารการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมตลาดนัดเกษตรปลอดสารพิษ และอาหารเพื่อสุขภาพ ภายในงานมีสินค้าจัดจำหน่ายกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน นิทรรศการมีชีวิต สวนดอกไม้หลากสีสัน และอุโมงค์ดอกไม้เมืองหนาว พร้อมกิจกรรมแจกรางวัลมากมาย ทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนตลอดทั้งปี ณ ศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยอง
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่หลายต่อหลายคนเคยเห็นเรารายงานไปแล้ว แต่วันนี้ครับภาพสวยมากๆครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือผาหอบอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นดินครับ และก็สภาพทางธรณีวิทยาของจังหวัดลำปาง ที่เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน แต่ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำกิจกรรมทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งครับ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ